ครับ
ศรีสะเกษเปิดการแข่งขันเรือยาววัฒนธรรมสองฝั่งมูลชีส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนค่ะ ที่ท่าดอกไม้ลำน้ำมูลวัดจำปาบ้านหัวนาตำบลหนองแก้วอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษนายวิทยาวิรารัตน์ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันเรือยาววัฒนธรรมสองฝั่งมูลชีบ้านหัวนาในงานโฮมบุญข้าวใหม่ปลามันวัฒนธรรมลุ่มน้ำมูลลุ่มน้ำชีเทิดไทยองค์ราชันครั้งที่ 9โดยมีผู้นำชุมชนท้องที่ท้องถิ่นประชาชนและก็นักท่องเที่ยวเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมากค่ะ
ซึ่งทางนายสนิทแสวงผลนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแก้วกล่าวว่าแม่น้ำมูลและแม่น้ำชีนะครับเป็นสายน้ำที่หล่อเลี้ยงชีวิตชุมชนชาวบ้านในแถบลุ่มน้ำมาตลอดหลายชั่วอายุคนจนก่อให้เกิดประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามมากมายหนึ่งในนั้นคือประเพณีการแข่งขันเรือยาวสองฝั่งมูลชีของชุมชนลุ่มน้ำมูลชีเพื่อให้ลูกหลานได้มีโอกาสเรียนรู้วัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่นและยังเป็นการประชาสัมพันธ์ตำบลหนองแก้วให้เป็นที่รู้จักของประชาชนทั่วไปเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวสร้างรายได้ให้แก่ประชาชนในตำบลหนองแก้วและส่งเสริมให้เกิดความสมัครสมานสามัคคีเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างชุมชนต่อไปครับ
บรรยากาศก็คึกคักมากนะคะคนไปดูกันที่ริมสองฝั่งเลยนะคะลำน้ำมูลลำน้ำชีค่ะ
ครับ
อันนี้จัดขึ้นที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะ
ฉีกตรงนี้ออกมาแล้วจะไม่ตลอดปลอดภัยหรือไม่นางแก้วฉีกหนีออกมาฉีกหนีออกมาแล้วว่ายังไง แบงกี้ว่ายังไง